Warm up เรียบร้อยครับ เข้าสู่ race การแข่งขันทั้งหมดเจ็ดรอบสนาม
เฮ้ยเมื่อกี้เบอร์ห้าใครวะเขาบอกเบอร์ห้าหล่อมาก
ไม่มี
ไม่มีนะ ไปนะครับ แถวหลังยังอยู่แล้วหมายเลขสี่ครับสมบัติโพธารินครับขวาสุดมากำลังจะปาดเข้ากับไบเวลเลอร์ได้ไหมลายนี้เอาครับไม้เปิดคันเร่งมาแล้วครับ
โอ้โห ไม้ไปแบบไม่มี time limit นะตรงนี้บอกก่อนนะ
เก่งโค้งซ้ายตายโค้งขวา
เออ
แต่สนามนี้โค้งขวาหมดเลยนะฮะ
นั่นไง ใช่
แต่เดี๋ยวก่อน
มีซ้ายอยู่สองอัน
มีซายยูเอสอยู่นิดนึงตึ๊ก
ดูเดี๋ยวดูซ้ายไปเพื่อไงซ้ายพวกเร็วเลยว่องซ้ายว่องไวขวาเรียบร้อย
มีหกร้อยอยู่สามคันนะครับ
ครับ
ที่เหลือเป็นพันนะครับ แบกน้ำหนักครับตอนนี้
เอาละฮะ
โอ้โห ไม้ขยับยืดออกไปแล้วครับ แกปห่างแล้วนะครับ
ครับ
อันดับสองเป็นเบอร์สี่ครับ สมบัติโพธาริน อันดับที่สามครับ เป็นหมายเลขอะไรเอ่ยครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับ นี่อันดับที่สองครับ นี่หมายเลขสี่ อันดับที่สามมาแล้วครับ หกสิบสี่ โทมัส
หกสิบสี่ครับ
โทมัสโจฮันเซน
นี่เท่ากับพิบัตินะครับโดนประกบจากสองประเทศเลยนะครับ
หกร้อย อาร์อาร์ นะครับ
<laughs>
นี่ฮะสมบัติโพธาริน
อันดับที่สี่เป็นใครครับ เป็นธวัชชัย
โอ้เสียงเร้าใจมากครับท่านผู้ชมฮะที่บอกว่าอยากได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในสนาม โอ บี จัดให้เร้าใจพอไหมฮะ โอ บี เอาไม้ไปวางสี่ตัว
โอ้โหดัง
ตั้งใจหรือประชดก็ไม่รู้
ดังลั่น
เอาให้หูแตกกันไปเลย
ดังลั่นซอยเลย
เอาให้หูแตกกันไปเลยอ่ะเออ
ตอนนี้เร็วสุดครับ ไมค์เวลเลอร์หนึ่งนาทีสิบสองจุดสองสี่ห้า
เชอปอนคนไหนวะ
ไมเวลเลอร์ขี่ไปดูหลังไปนะฮะว่า
ฮะ
เขาบอกสู้ๆเชอปอน
เพื่อนมาถึงหรือยังนะครับ ตอนนี้ไมเวลเลอร์ขี่นำทริปอยู่นะครับ
เชปอนรุ่นไหน
อะไรนะฮะ
ไมเวลเลอร์ขี่นำทริปอยู่นะขี่ไปดูหลังไปขี่ไปดูหลังไปกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ
ครับ พี่ไม้นี่ขี่เหมือนเป็นเป็นอาจารย์ฝึกสอนนะฮะหนูๆตามมาเร็ว
ผู้นำลาย
พี่บัตรนี่แข็งแกร่งมากนะครับร่างกายเขาน่าจะ
พี่บัตรครับ พี่ใช้รถพันนะครับ ตามหลังนะหกร้อยนะพี่นะ
สร้างร่างกายพี่บัตรนี่พี่บัตรนี่น่าจะสร้างมาจากไฟเบอร์ครับแข็งแกร่งมาก
ครับผมเราต้องดูคู่นี้ฮะพี่บัตรกับโทมัสครับผม
เนี่ย
โทมัสได้หกร้อยนะ
อายุใกล้เคียงกันเลยนะ
อ่ะใกล้กันใกล้กัน
เลขเลขห้าปลายทั้งคู่
เลขห้าเลขห้าครับ
เลขห้าครับ
โอ้โห พี่บัตรน่าจะเหนื่อยหรือเปล่าครับ หมดแรงหรือเปล่าเนี่ย ตัวพันโดนหกร้อยจี้ตูด
เฮ้ย โอ้โหและลายพี่บัตรมาแปลกอ่ะ
เปิดกว้างไปหน่อย
กว้างมากอ่ะ
กว้างมาก
เนี่ยสายคมนะสายคมคมจากสมบัตินะครับ
<laughs>
เดี๋ยวดูขวาครับบานครับ
เออ โอ้โห โจนสั้นนี่ยกล้อขึ้นมาเลยครับ
ครับ
จากเดินโค้งสองมาสาม
คือพี่บัตรเป็นคนไทยที่ถูกนะครับด้านหน้าจะเป็นออสเตรเลียข้างหลังเป็นอังกฤษ ประกบอยู่นะครับเป็นเกาะน้อยๆนะ
โอ้ยบานออกไปครับสมบัติโพธารินต้องระวังครับตอนนี้
โทมัสกำลังไล่พี่บัตรนะครับ
ครับ
โทมัสโจฮันเซนตีติดเข้ามาแล้วครับ
ครับ
โอ้โหไม้ไปยาวๆครับแกปห่างหกวิแล้ว
ออกมาจากร้อย
พี่บัตร
อาร์ ครับเข้า เอส หนึ่ง ครับผมพี่บัตรรักษาลายไว้ได้สวยงามครับผม
ให้พี่สมบัติคิดไว้ว่าข้างหลังคือไฟแนนซ์
ไล่จี้ตามทวงหนี้ต้องไปให้สุดฮะ
ครับไปให้สุดครับพี่บัตรอย่าให้เขายึดรถพี่ได้ครับ สู้ๆครับพี่บัตร แล้วเจ็ดรอบสนามอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับเจ็ดรอบ
ไม่รถหมดก็พี่บัตรหมดอ่ะสองอย่างเพราะพี่บัตรแข่งมาแล้วสามรุ่น
แล้วไม้เนี่ย
พี่บัตรได้เปรียบในทางตรงนะครับเพราะรถเป็นพัน
ต้องบอกว่า
อาร์ อาร์ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยโทมัสจะเป็นหกร้อยอาร์อาร์
ไม้เนี่ย พักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องลงต่อในซุปเปอร์ไบค์พันซีซีอีก
ใช่ไหม
ใช่ เอ้ลูกของฟุกซิโคลีน
โอ้เสียงเร้าใจมากครับท่านผู้ชมฮะเป็นไงบ้างฮะ
ดูกัน
สุดยอดครับเป็นคุณสมบัติที่ดีครับอยู่ในอันดับที่สองครับและพี่บัตรอ่ะจะชอบอยู่ในอันดับแบบนี้ใครแล้วอยู่ต้นๆหมดเลย
แล้วก็ลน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 
และพอถึงสนามช่วงท้ายหมด
ลนลน
หมด ไปแล้วก็นำมาเป็นพระเอกหนังไทยสุดท้ายตายเป็นพระเอกหนังโป๊เลย
โอ้โห
นอนเลย
หมดสภาพ
หมดสภาพฮะ แต่พันเนี่ยในขวาทั่วทั่วของ Honda Cup เนี่ยพี่บัตรค่อนข้างคาดหวังมาก
ไม่อย่างน้อยซีซีได้เปรียบแต่ขี่อย่างนี้อาจจะเหนื่อยหรือเปล่า
ใช่ เหนื่อยครับเหนื่อยหมดครับ
เพราะว่าตัวตามหลังหกร้อยนะ
ห้า พี่บัตรห้าสิบยัง
ห้าห้าสี่
ห้าสิบสี่ จากอำนาจเจริญครับ
โอ้โห
โทมัสจี้เข้ามาแล้วครับ
พี่บัตรจาก
สามสามเก้าครับธวัชชัยไทยกุล
พี่บัตรอยู่อำนาจเจริญนะ
อำนาจเจริญ
อ่า
แต่พี่บัตรไม่เจริญ
ไม่ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ก๊อฟมึงนี่นะ นี่ฮะขี่ยกล้อเล่นแล้วครับมิสเตอร์ไมค์เวลเลอร์ครับหนึ่งนาทีศูนย์เก้าครับเร็วจริงครับ
โอ้แกปห่างไปสิบสองวิแล้วครับจากอันดับสอง ชิวๆได้เลยครับดูครับโค้งต่อโค้งยังไม่เห็นเลยครับ
ไปนะครับรุ่นต่อไปนะครับ
สกูตเตอร์สองร้อยซีซี ได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ซูเปอร์ไบค์สี่ร้อย
พี่ไก่
ซูเปอร์สปอร์ตสี่ร้อย
พี่ไก่บินมาบอกว่า
Super Sport สี่ร้อย Open A ครับ Super Sport สี่ร้อย Open A นำรถมาลองที่ปากทาง pit เลยครับ Super Sport สี่ร้อย
พี่บัตรหมด
Open A please bring your bike to the gate นำรถมาที่ปากทาง pit ครับ Super Sport สี่ร้อย A นำรถไปที่ปากทาง pit ครับ Naked Bike Scooter สองร้อย ฟุกซีโฮลีซูเปอร์ไบค์พันนำรถไปติดคานครับผม
เอาเลยครับเหลืออีกสามรอบ
เอสนี้พี่บัตรน่าจะโดนนะครับเดี๋ยวดูกล้องตัดไปก่อนครับ เพราะว่าโค้งขวามาเมื่อกี้ไม้เบลเลอร์เขาจี้เนี่ยครับจี้แล้วครับ
ไม่โดน ไม่โดนฮะ
ไม่โดนโอ้โหปิดลายดีครับ
ด้วยความที่เป็นรถพันอาจจะชูดออกจากโค้งได้เร็วกว่านะครับ
ครับ
จริงๆแล้วสอง
มิสเตอร์ไมค์เบลเลอร์ก็ห้าสิบกว่าเช่นเดียวกันครับ
สองคันนี้เขาเหมือนขี่คุยกันนะครับ
โทมัสโทมัสตามอยู่ครับโทมัสโจฮันเซน
ใช่ ครับ มิสเตอร์ไมค์โทมัสเจนเซนใช่ครับโทษทีครับ
โอ้โห ไม้นี่
รุ่นนี้จะเป็นถ้วยแยกไปต่างหากรุ่น หกสิบแปด ครับ นะครับ
รุ่นยังชลา
ยังอ่ะ
โอ้โห
โอ้ผมก็อยากเป็นถ้าเกิดวันหนึ่ง ผมได้อายุเท่าพี่บัตรผมก็อยากเก่งและแข็งแรงเท่าพี่สมบัตินะ
เออคนบ้าเลยขี่ตั้งห้าขี่สามรุ่น
เก่งมาก ขี่สามสี่รุ่นแกเคยแข่งสูงสุดห้ารุ่น ห้ารุ่นนะครับพี่สมบัติโพธาริน
จริงๆแกจะต้องมีในอีกรุ่นหนึ่งคือปิดท้ายคือซูเปอร์โมโตคงจะหมดแล้วล่ะไม่มีสภาพแล้ว
ชาติชายเกตแก้วพิมพ์แซวสมบัติครับ
ว่า
หมดห้าหมดแรงหมด
อ่า มาหมด
พี่ไก่พี่ไก่
รถของพี่สมบัติได้ได้เปรียบนะครับ
ไก่สารักไก่สารักยาวขาวแดง
เพราะเป็นพัน อาร์ อาร์ นะครับในทาง
อ๋อเป็นพัน
ใช่
ตรงทางออกโค้งนะครับ แต่ว่าด้านหลังของสนามเนี่ย โทมัสจะเข้ามาใกล้ได้มากกว่านะครับหกร้อยอาร์
ถูกต้องครับ
รอบมันสั้นกว่าครับ
เพราะ
อ๋อ
หกร้อยเนี่ย รถมันพลิกได้เร็วนะครับแล้วมันเอ้า
แล้วโดนครับ นี่ครับเข้าลึกมาเลยครับกำลังพูดอยู่ดีครับ
พูดไม่ทันขาดคำครับ
โอ้โหครับสมบัติโพธารินครับ
ไม้ โดนโทมัสโจเฮนเซนครับเสียบขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้แต่เดี๋ยวดูทางตรงครับเพราะพี่บัตรก็ไม่ยอมเหมือนกันครับไล่บีมาแล้วครับโอ้ที่หนึ่งนี่นำยาวมาที่สองเร้าใจครับ
นี่แหละครับ ทางตรงเป็น
ทางตรงสมบัตินี่ครับผม